สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันอังคารนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนที่เกิดวันอังคาร 8-15 พฤศจิกายน 2563 นะคะ คนวันอังคารเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอความเมตตาจากคนวันอังคารนะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ คนละ1แชร์ส่งต่อพลังบวกส่งต่อกำลังใจให้กันเนาะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนที่เกิดวันอังคารสามารถรับชมได้ประกอบการตัดสินใจ ในสัปดาห์นี้มีสิ่งใดที่ดีที่ต้องเฝ้าระวัง เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมกันเนาะสำหรับท่านใดท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับ Somma Taro ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาทนะคะ หรือท่านใดอยากดูดวงแบบว่าเปิดพื้นดวง ถามได้ไม่จำกัดคำถามนัดเวลาโทรคุย 30 นาทีโดยประมาณ 259 บาท สนใจกดเข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะคะ ส่งข้อความมาใน inbox ของเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ยินดีให้บริการนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารไพ่ได้ The Magician ได้ 2 ถ้วยและ 3 ถ้วย เกี่ยวกับเรื่องของการเฉลิมฉลอง เกี่ยวกับเรื่องของข่าวดี เรื่องที่น่ายินดี โดยเฉพาะ เด็กจบใหม่หรือคนที่ตกงานว่างงานอยู่ มีเกณฑ์ว่าจะได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองชอบและอยากทำ ซึ่งงานนี้ที่จะได้ทำอาจจะเป็นงานที่จบมาแล้วไม่ได้ตรงสายงานกับที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้ อาจจะเป็นแบบว่าเรียนอีกสาขาหนึ่งจบมาแล้วทำงานอีกสาขาหนึ่งก็เป็นได้ แต่มันเป็นความรัก แต่มันเป็นความชอบ แล้วก็คุณมีพรสวรรค์ด้านนี้ ดังนั้นเนี่ยสำหรับเด็กจบใหม่หรือคนที่ตกงานว่างงานอยู่ในขณะนี้มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี ได้รับประกาศผลสอบหรือมีเกณฑ์ว่าสอบสัมภาษณ์งานผ่านให้ได้เริ่มต้นงานภายในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤศจิกายนนี้ มีข่าวดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ในเวลานี้ จะได้แสดงความรู้ความสามารถ วิทยายุทธทุกๆอย่างมันมีทั้งเรื่องของดาบเหรียญคทาต่างๆ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารต้องแสดงความรู้ความสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นได้รู้และยอมรับในศักยภาพของคุณ คุณได้รับมอบหมายมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้น แต่ตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะสำเร็จสมหวังดังใจ ใครที่รอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับขึ้นเงินเดือนมีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวังดังใจ ขอให้แสดงความรู้ความสามารถให้เต็มที่แสดงศักยภาพของคุณให้เป็นที่ประจักษ์อะไรที่มันเป็นความเก่งในตัวคุณขอให้เอาออกมาใช้เอาออกมาโชว์ให้เป็นประโยชน์เจ้านายให้การเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์และเพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุนร่วมมือเป็นอย่างดีเป็นไปในทิศทางที่ดีเกิดการกลมเกลียวรักใคร่ปรองดองกันในองค์กรและมีเรื่องราวที่น่าเฉลิมฉลองสำหรับคนที่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆได้รับมอบหมายงานชิ้นใหญ่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีและมีในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะส่วนคนที่เป็นพนักงานเซลล์หรือทำยอดต่างๆการติดต่อค้าขายให้ใช้วาจาให้เป็นประโยชน์เดือนนี้มีเกณฑ์ว่ายอดจะทะลุเป้าหรือได้รับรางวัลพิเศษอะไรบางอย่างเป็นการตอบแทนสินน้ำใจหรือเป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นหรือผลประโยชน์อะไรต่างๆหรือมีคนที่ อาจจะนำเสนออะไรบางอย่างมาให้คุณ เป็นการเจรจาต่อรองที่คุณให้ประโยชน์กับเขา เขาให้ประโยชน์กับคุณ แล้วต่างคนต่างเอื้ออำนวยผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน แล้วเกิดการอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการรอการขยับขยาย ขอให้คิดริเริ่มสร้างสรรค์ทำอะไรใหม่ๆ อะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน ลองคิด ลองเปลี่ยนแนว ลองแหวกแนวดูสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่มันไม่ซ้ำใครนะคะ หรือใครที่อยากคิดริเริ่มอยากจะเปิดธุรกิจ อาจจะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วน หรือ อาจจะทำกับคนรักก็ได้นะ หรือ อาจจะมีในเรื่องของ การลงทุนร่วมหุ้นการระดมทุนกับเพื่อนสนิทคนที่เคมีตรงกับคุณและความคิดเป็นไปในทิศทางเดียวกับคุณสามารถที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจกิจการกับหุ้นส่วนกับคู่ค้าคู่สัญญาได้สัปดาห์นี้ใครที่รอคอยการเซ็นสัญญารอคอยเอกสารอะไรต่างๆมีเกณฑ์เป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่คบกันมาเป็นระยะเวลานานมันก็จะมีบ้างนะของการ มันไม่เชิงว่าเป็นเรื่องของความเจ้าชู้หรือนอกใจหรืออะไรหรอก มันจะมีเรื่องของการบริหารเสน่ห์อะไรกันเกิดขึ้นบ้างนะคะ หรือการออกไปพบปะสังสรรค์ ไปเจอเพื่อนฝูง ไปเจอผู้คน ไปร้านอาหาร ไปผับไปบาร์ แล้วมันจะมีในเรื่องของความมีเสน่ห์อะไรบางอย่าง อาจจะมีคนที่เขาเข้ามาจีบคุณ เขาเข้ามาชอบคุณ ทั้งที่เขาก็รู้ว่าคุณมีแฟนมีเจ้าของอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะ หรือบางคนบางกรณีให้เรามาระวังให้ดีในกรณีที่ว่าพาคนนั้นคนนี้เข้ามาที่ห้องนะ ให้ระมัดระวังไอ้เรื่องของหน้าต่างมีหูประตูมีช่องนะคะ ระมัดระวังปัญหาที่มันจะตามมาด้วยเช่นกัน ส่วนใครที่คบกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วรอคอยข่าวมงคลสมรสมีเกณฑ์จะ มันเหมือนว่า ความรัก ของคุณทั้งสองสุกงอมแล้วหลายคนมีเกณฑ์ว่าจะได้ข่าวดีมีเกณฑ์จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการขอแต่งงานหรือมีเรื่องของงานฉลองงานมงคลอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีคู่ล่วงหน้าด้วยนะคะส่วนสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้เห็นใจซึ่งกันและกันเขาเปิดใจให้คุณมากขึ้นแล้วก็เห็นคุณงามความดีมันเหมือนว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นคุณอยู่ในสายตาเลยแต่ในระยะนี้สัปดาห์นี้มีเกณฑ์จะเริ่มเปิดใจละแล้วเห็นคุณค่าและความสำคัญของมุตคุณมากขึ้นและอาจจะมีข่าวดีสำหรับคุณในที่สุดแต่สำหรับคนโสดช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์พบปะเพื่อนฝูงหรือออกงานสังคมมากหน่อยอาจจะได้เจอคนที่เคมีตรงกันคือคุยกันแล้วถูกคอหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าคุณก็พึงพอใจในตัวเขาเขาก็พึงพอใจในตัวคุณสองถ้วยมันเป็นไพ่โซเมตหรือบางคนเพื่อนฝูงติดต่อมาให้หรือมีแม่สื่อแม่ชักนำพามาติดต่อมาพูดมาคุยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันแล้วมันเข้ากันได้มันเคมีตรงกันแล้วก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์กันไปในทิศทางที่ดีหรือบางคู่มีเกณฑ์จะได้เจอคู่ที่เป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นคู่บุพเพสันนิวาสก็เป็นได้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดวันอังคารก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้า แต่ เรื่องของการเงินเนี่ยจะมีรายจ่ายกับงานภาษีสังคมการเฉลิมฉลองงานบวชงานแต่งงานใส่ซองงานขึ้นบ้านใหม่ สัปดาห์นี้เนี่ยมันเป็นสัปดาห์ของงานมงคลคนเราเนี่ยช่วงนี้นะมันเหมือนว่ามีอะไรที่มันปลดล็อกอะหลายๆคนก็มีเกณฑ์ได้ขึ้นบ้านใหม่หรือมีเรื่องที่น่ายินดีเฉลิมฉลองแต่คุณก็จะต้องใส่ซองไปร่วมแสดงความยินดีแต่สำหรับสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารมีเรื่องของงานมงคลมีเรื่องดีๆมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาก็เป็นภาษีสังคมเนาะบางครั้งก็ต้องรักษาหน้านะคะใส่ซองสักหน่อยนะส่วนเรื่องการเรื่องงานหาเงินหาทองรายได้ทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีไม่ต้องคาดหวังในเรื่องของโชคลาภนะใช้พรสวรรค์ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนั่นแหละในการหาเงินหาเงินเก่งหาเงินได้แล้วก็หาเงินง่ายแล้วอาจจะเกิดอะไรบางอย่างที่มันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันหรืออาจจะมีอะไรที่มีคนชักชวนไปทำแล้วมันได้เงินได้ส่วนแบ่งหรืออะไรแบบนี้เข้ามาสภาพคล่องทางการเงินสำหรับคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีช่วงนี้ก็มันมีเรื่องให้สังสรรค์เฮฮาแล้วหมดเงินไปกับเรื่องของเนี่ยแหละบางทีก็นะการเที่ยวการกินหรืออะไรแบบนี้ก็เพลาๆลงบ้างก็ได้วางแผนการใช้เงินนิดนึงอะไรที่รูบัญจาสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยไปนิดนึงก็ให้รู้จักแบ่งสรรปันส่วนไว้ให้ดีๆแล้วกันแต่โดยรวมไม่ช็อตนะคะเอาตัวรอดได้ในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องสุขภาพ จริงๆสุขภาพมีเรื่องของระบบไหลเวียนหลักๆอะนะ ให้ระมัดระวังคนที่ มีโรคความดัน อันนี้ให้ระมัดระวังความดันสูงก็ดีความดันต่ำก็ดี หรือเกี่ยวกับเรื่องของเลือดลมภายในร่างกายระบบไหลเวียนโลหิต ช่วงนี้พยายามดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ อาจจะมีอาการหน้ามืดหรือวูบได้เช่นกันนะคะ หรือบางท่านบางคนมีในเรื่องของไมเกรนหรือเส้นเลือดในสมองนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความร้อนหรือพวกร้อนในอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถามว่าถึงขั้นร้ายแรงล้มหมอนนอนเสื่ออะไรไหม ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีอาการผิดปกติประการใดก็ลองไปปรึกษาหาหมอลองไปพบแพทย์ดูละกัน โดยรวมสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี สัปดาห์นี้คนวันอังคารมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับ หรือในเรื่องของลางสังหรณ์ เพราะว่าไพ่นักมายากลขึ้นเนี่ยจะมีเรื่องของความสนใจในการที่จะเรียนรู้ศาสตร์ลี้ลับ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของลึกลับซับซ้อน หรือในระยะนี้สัปดาห์นี้จะมีเรื่องของสัมผัสที่6 Six Sense หรือลางสังหรณ์แม่น ตอนนี้เนี่ยถ้ามีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจหรือลังเลเรื่องอะไรอยู่ นอกจากจะมีที่ปรึกษาที่ดี มีทีมเวิร์ก มีคนคอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำสนับสนุน support แล้ว คุณยังสามารถใช้ sense หรือลางสังหรณ์ของคุณประกอบการตัดสินใจได้นะคะ ช่วงนี้ถ้ามีงานบุญอะไรแล้วได้ใส่ซองก็อย่าลืมยกมืออนุโมทนาสาธุแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนบุญกุศลผลนี้ให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงด้วย ท่านอนุโมทนาบุญแล้วกิจการงานต่างๆ หรือว่าเรื่องสิ่งใดที่คุณคิดและคาดหวัง เมื่ออนุโมทนาบุญร่วมกันแล้วเทวดารับรู้รับทราบแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จและทำสิ่งนั้นราบรื่นด้วยความร่วมมือของคนอันเป็นที่รักและเทวดาคอยสนับสนุนช่วยเหลือเนาะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มมะด้วย และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ยินดีให้บริการวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ